ให้เขาแข็งเป็นชั้นๆไปแล้วถึงจะทิ้งได้ค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะป๋าผ่านะคะ อยากจะบอกว่าเต้าหวย คุกสลามค่ะ <laughs> เต้าหวยล่วงลงไปในสลามยักษ์ใหญ่100 กิโลของเราค่ะทุกคนล่วงลงไปอีท่าไหนนั้น ให้ดูภาพค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปถ่ายให้ดูอีกทีว่าเขาได้เดิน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 ไปยังไง เราจะถามจากผู้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ หลุดไปได้ยังไงคะ
ไม่ได้หลุด
ไม่ได้หลุด
ลงอ่ะ
ก็คือน้องเกดทำอะไรเขาอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นแกจะป้อนยา แล้วมันก็คายยา
ใช่ป้อนยาก็ต้อง ปอกถอดปอกออกถูกไหมคะ
ก็ต้อง ไม่ใช่ถอดใช่แกก็พยายามถอดปลอกแล้วก็เอามันออกจากกรงแล้วก็พยายามป้อนยาแต่มันก็คายแต่ก็คาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ให้แกจับ
โอเคค่ะดิ้น
แล้วก็ดิ้น แล้วก็ทำหน้าตาน่ากลัวเหมือนกำลังเครียด แล้วก็ไปอยู่ตรงมุมไอ้เนี่ยมุมของเล่นแมว
อ่ะ แล้วน้องเกดไม่ปิดประตูก่อนเหรอ
ปิดแล้ว
โอ้
แกปิดแน่นแล้วแต่ว่าตอนนั้นแกก็จำไม่ได้ว่า
อะฮะ
แกไม่ได้ล็อกอะแกชะล่าใจไง แกไม่คิดว่าเต้าหวยมันจะปลดล็อกออกไปได้
ปลดล็อกรวดเร็ว
ใช่แกก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันออกไปได้ยังไง แต่ว่าอันนั้นอะแกปิดชัวร์แล้ว ด้านหลังก็ปิดชัวร์แล้ว แต่ว่ามันแกไม่ได้เอาเข้ากรงเฉย
โอเค โอเค แล้วแกก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นเลย พอป้อนยาไม่ได้ถูกไหม
ๆใช่เพราะว่าแกกำลังเศร้าใจและโซแซดมากให้แกทำอะไรได้
แล้วก็กลับ แล้วก็เลยกลับมาที่ห้องนี้
ใช่
เต้าหวยเปิดได้หมด แล้วเราทำมีท่าไหนถึงไปเห็นน้องติดอยู่ในสลามได้
แกไม่ได้เห็น
ใครเห็น
มาปางไว้กับบนนั้นนั่นแหละ ตอนนั้นแกอยู่ข้างบนแกอาบน้ำอยู่
โอเค ใครเห็นน้องขาจุ่มสลามคะ หนูดีเห็นน้องขาจุ่มสลามเหรอ
ไม่หนูจะออกไปเอาสเก็ตแล้ว ก็เห็นมันเดินมา ไม่เห็นตอนมันลงไป
อ๋อ เห็นมันเดินมา คือมันเดินออกมาจากไอ้สลามได้เลย
ใช่เดินออกมาจากหลังบ้าน
เดินออกมาจากหลังบ้านด้วยสภาพสลามติดขาหมดเลยถูกไหม ค่ะทุกคนตามนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องพาน้องนะไปอาบน้ำ ให้คุณหมอดูแผล หลุดออกหมดเลยใดๆก็คือใดๆนะคะ คือป้าพาไม่อยู่บ้านแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลยโอเคถ้าไงเราจะไปดูแผลน้องหรือว่าไปดูร่องรอยการที่แบบล้างแล้วเด็กๆล้างให้อะนะล้างแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ เปื้อนสลามทั้งตัว
เพื่อนอะไรนะ
สลามกาวอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือเด็กจับไม่อยู่แล้ว
อืม
กระโดดลงไปทั้งตัวอันนั้นเด็กก็เป็นคนแตะแผล ทีเนี้ย
อุ้ยแคบลงเยอะมากมาก
ใช่คือหนูดูแลอย่างดีปิดอย่างแน่นก็เพิ่งเมื่อวานนั่นแหละ ทีเนี้ย มันต้องโกนหมดเลยมั้งฝั่งนู้นด้วยจะให้คุณหมอดูหรือล้างยังไงมัน มันเป็นแข็งๆอ่ะ
อาบ มันต้องใช้ นี่เป็นยางใช่ไหมคะไอ
เป็นกาว
ต้องใช้น้ำมัน oil baby oil หรือว่าน้ำมันพืชเนี่ยแหละค่ะ ล้างทำความสะอาดออก
เหมือนเขาแปะแผลมากจนตรงนี้เจ็บไปหมดแล้วเนาะ
ใช่ ไม่งั้นคือต้องล้าง
อาบน้ำได้ไหมคะคุณหมอทำให้ได้ไหม
แต่ว่าใช้เวลานิดนึง เพราะว่ายังไม่ได้ทำทันทีเลยค่ะ
อืม
อาจจะต้องรอละลับบ่ายๆนิดนึง ต้องล้างทำความสะอาดต้องเอาน้ำมันล้างค่ะ น้ำมันล้างเลย
ดื้อ
ไปเดี๋ยวเอาไว้
จริงๆสองมือสี่เลย
ต้องอาบแต่ต้องหวยอาบได้อยู่เนาะ
ได้
ค่ะ
ก็คุณหมอก็ระวังแผลเขาโดนน้ำแค่ตรงนั้น
โดอาจจะมีโดนนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอก็เคลียร์ให้นั่นแหละ
ได้ค่ะโอเค เดี๋ยวพี่แปะพลาสเตอร์ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยอาบน้ำ
พอเจอแม่ร้องวักวักวักเลยยังไม่ได้กินยาตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
อ่ะ
เช้านี้ก็เอายามาด้วย
เดี๋ยวยังไม่ทำเดี๋ยวแปะพลาสเตอร์ไว้ก่อนแล้วอาบน้ำเสร็จปุ๊บขัดให้สะอาดแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ทำความสะอาดแผลทีเดียวเลยนะคะ
ค่ะ
แผลแคบละแคบมากๆละ พี่แปะก่อน แปะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำ
อืม
ต้องขัดพวกนี้เอาออกนะคะ โอเคไปเดี๋ยวต้องหวยอาบน้ำแล้วมาทำแผลกันโอเค
อะไร ฮะ ใครเนี่ย แม่หนูเปล่าสตันทำไมอ่ะ เขาโดนพันขาเรียบร้อยแล้วหมอพันขาอีกแล้วเหรอ โอ้โหใครเนี่ยเต้าเต้าลา เต้าเต้าลา อยากกลับบ้านยัง ดูซิคุณหมอทำยังไงให้เนี่ยสะอาดสะอ้านไปหมดทั้งตัวแล้วเสียค่าอาบน้ำอีกโอ้ยเนาะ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 คุณหญิง ไปกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ก่อนนะ โอเคไหมครับ โอเค โอเค เต้าค่ะเมียวมี เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ ทำไมยังไม่หนีไปไหนหรอก ไม่หนีไปไหนหรอกไปจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวมารับ เดี๋ยวมา โอ้ย กลัวเขาหนีเหรอไม่หนีไม่หนีไม่หนีเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานี่แมวคุณหมอนะคะน่ารักคันคันใส่ปลอกคอเหมือนกันไม่สบายเหมือนกัน อุ้มสิอุ้มสิ อยากเห็นขาสะอาดแค่ไหน อาบยากไหมคุณหมอทำเองเหรอคะ
ผมทำให้เพราะว่าพี่ ก็ยากอยู่แต่ว่า
หมายถึงข้างในอ่ะก็คือสะอาดดีอ๋อแต่ยังเป็นสีอยู่แค่นั้นเอง
เป็นสี แต่ว่าสียังมันติดลึกก็เลย
อ๋อแต่ว่าเกาๆอะไรเนาะเอาหมดแล้วตอนนี้โอเค
กาวออกหมดแล้วครับออกหมดแล้วครับ
โอ้ตายลูกอ่ะ แมวแมว
ก็อาบน้ำง่ายอยู่ไม่ดื้อ
ใช่ใช่ใช่ไม่ดื้อ ไม่งั้นได้อยู่ถึงจุดนี้ไม่ได้หรอกโอ้ถ้าเป็นหนูตัวอื่นนะจะพูดเลยโอเคค่ะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วเนาะก็คุณหมอทำให้อย่างดีเลยวันนี้ก็เสียไป1,000
วัน
กว่าบาทค่ะทุกคนก็นิดนึงนะคะค่าอาบน้ำเอ่ยค่าทำแผลเอ่ยค่ายาเอ่ย บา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 อีก3 วันก็ต้องมาทำอีกเชื่อไหมว่าแค่ติดกรงแค่นี้ป้าพาเสียไปเกือบหมื่นแล้วอะคือทีละ1,000 2,000ทีละ5,000ทีละ2,000เงี้ย ดูแมวโอเคทุกคนบอกว่าขอร้องค่ะพี่พาขอให้เลี้ยงระบบปิดนะคะพี่พาคือปิดแล้วค่ะ ปิดต้องล็อกก่อนแน่นหนาทุกๆประตูเราไม่ได้มีแบบกุญแจทุกอันนึกออกไหม แล้วประตูก็มีเสียๆพังๆบ้างก็พยายามแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แนะนำกันมานะคะในปัจจุบันนี้ป้าพาก็ยังคงไม่เจอน้องนมกล่องเนาะน่าจะผ่านมา5 เดือนแล้วทำใจได้บ้างแล้วนะคะแต่ยังคงคิดถึงน้องอยู่มีเบาะแสอะไรก็วิ่งไปดูหมดค่ะทุกคน เหมือนคนบ้าเลย <laughs> โอเคถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนเดี๋ยวจะมาอัปเดตเต้าหวยให้ดูเรื่อยๆนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ นี่ทุกคนอันนี้คือสลามยักษ์ของเราเห็นไหมรอยเท้าจุ่มลงไปเนี่ยสัก4 เท้าไหม แล้วก็มานี่เลยค่ะแดงเห็นไหมแดงทั้งแผ่นดิน <laughs> แดงยาวไปเลยค่ะน้องก็คงเดินไปถึงหลังบ้านค่ะเพราะว่าน้องหนูดีบอกว่าเจอที่หลังบ้านแล้วก็คงเดินยาวไป แล้วก็มาปะกับทุกคนอีกทีนึงประมาณแถวๆนี้นะคะนี่ค่ะให้ดูร่องรอยว่าตกลงไปได้ยังไงเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่ปกติเราไม่ได้ทำสลามใหญ่ขนาดนี้ตรงนี้แข็งยัง อ๋อตรงนี้แข็งแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวป้าพาจะต้องเอาออกมาเป็นหน้าๆค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะ ให้เขาแข็งเป็นชั้นๆไปแล้วถึงจะทิ้งได้ค่ะ โอ้ สุดยอดไปเลย นะประมาณนี้ค่ะ